สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ได้เกิดเหตุการณ์กราดยิงในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และคนร้ายได้หลบหนีไปในทันทีหลังเกิดเหตุ ไปดูเหตุการณ์ยิงในกล้องวงจรปิดได้เลยค่ะ
ค่ะ ขณะนี้มีรายงานผู้บาดเจ็บหลายราย และเจ้าหน้าที่กำลังควบคุมสถานการณ์อยู่ ต่อไปจะเป็นการรายงานสดจากที่เกิดเหตุค่ะ
ค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยกำลังปฏิบัติการอยู่ณสถานที่เกิดเหตุนะคะบริเวณโดยรอบเนี่ยมีการตั้งจุดคัดกรองแล้วก็ปิดกั้นทางเข้าออกค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตนะคะส่วนผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนยังอยู่ในภาวะแตกตื่นค่ะ
ช่างถ่ายนะครับช่างถ่ายครับ
เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันนะคะณตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นหนูรู้สึกกลัวมากค่ะ แล้วก็หนูรีบเอามือปิดหูแล้วก็หมอบต่ำทันทีค่ะ
หนูพยายามมีสติที่สุดค่ะ และพยายามหลบหลังโต๊ะเก้าอี้ค่ะ
เมื่อคนร้ายหลบหนีออกไปนะคะ หนูก็เลยรีบโทรหา หนึ่งหกเก้า ทันทีค่ะ
ต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้สาธารณชนงดเผยแพร่ข้อมูลที่อาจขัดขวางการสอบสวน และหากมีผู้ใดมีข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย ให้รีบติดต่อสายด่วนที่กำหนดโดยตรง เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยเป็นชายหนุ่มที่เพื่อนร่วมงานร่วมชั้น ให้การว่าเป็นคนเงียบๆ ไม่ยุ่งกับใคร แต่ณขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแรงจูงใจที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ ขอให้ผู้ชมที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ดังกล่าว โปรดระมัดระวังและหากมีญาติหรือเพื่อนที่เรียนอยู่ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขที่มหาวิทยาลัยประกาศไว้ ตอนนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตนะคะ พูดคุยถึงแนวทางการดูแลให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์กราดยิงนะคะ ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน เช่นมีผู้ร้ายกราดยิงในบริเวณเดียวกันเนี่ย เราจะใช้หลักสากลค่ะ หนึ่ง run hide fight นะคะ run ก็คือหนีให้เร็วที่สุดค่ะ รีบหนีออกจากพื้นที่อันตราย วางแผนเส้นทางล่วงหน้า อย่าหยิบของใช้ส่วนตัวที่ไม่จำเป็นค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราจะช่วยได้ แต่ว่าห้ามชะลอการหลบหนีเด็ดขาดนะคะ แล้วก็โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะ Hide นะคะ หาที่ซ่อน หากหนีไม่ได้เราต้องหาที่ซ่อนที่ปลอดภัยที่สุด ปิดล็อกประตูหน้าต่างอย่างหนาแน่น ปิดเสียงโทรศัพท์และเงียบเสียงที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ ปิดไฟ ปิดผ้าม่าน หลีกเลี่ยงการอยู่ในแนวสายตา ใช้เฟอร์นิเจอร์ขวางประตูเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต่อไป five นะคะ ให้เลือกวิธีการต่อสู้เป็นวิธีสุดท้ายนะคะ ถ้าเจอหน้าผู้ร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ให้เราตัดสินใจสู้อย่างเต็มที่ค่ะ ใช้ของใช้ใกล้ตัวเป็นอ่าเป็นอาวุธนะคะ เช่น เก้าอี้ ถังดับเพลิง แล้วก็ของมีคมค่ะ หรืออาจจะมีการร่วมมือกับผู้อื่นในการจู่โจมค่ะ เพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่นๆหนีนั่นเองค่ะ หลังเหตุการณ์นะคะ เราจะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ อย่างเช่นให้ข้อมูลปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ หลีกเลี่ยงการโพสต์ภาพ คลิปวิดีโอ หรือถ่ายทอดสด เพราะว่าอาจจะทำให้อ่าอันอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้หนีภัยค่ะ แล้วก็หากได้รับผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจ ให้เข้ารับการดูแลจากจิตแพทย์ หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ